เบิ่งติล่ะ เบิ่งเด้อสิไงเบิ่ง นี่ครับ อุ้ยอย่า เห็ดปวกมาออกข้างบ่อกบ นี่ครับบัดนี้นี่ซุ่มนี่กำลังจีนี่เห็นบ่เพีย ครับพี่น้องพอดีมาเปลี่ยนน้ำในบ่อกบครับพี่น้อง เนี่ยบ่อกบครับ บ่อกบที่จารย์บอยเอาไว้ในโรงเรือนใช่ไหมครับพี่น้องนี่ นะครับบัดนี้จารย์บอยกำลังสิเปลี่ยนน้ำเนี่ยมันลงมาเบิ่งอีหยังเนาะว่าซั่นว่าเห็ดปวกพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ครับนี่เห็ดปวก นี่เห็นบ่ เบิ่งเด้อผมสิให้เบิ่งนะครับมันออกน้ำข้างบ่อกบนะพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ นี่ดอกหนึงครับนี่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 ดอกหนึง เนี่ยเห็นบ่นี่ นี่ ครับ จารย์บอยเพิ่งมาเห็นครับนี่เห็นป่ะ เออมันออกสิเอง เนี่ยเบิ่งเห็นบ่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ นี่เห็ดปวกครับ นี่ ไอ้ยะ เบิ่งติล่ะ เบิ่งเด้อสิไงเบิ่ง นี่ครับ อุ้ยอย่า เห็ดปวกมาออกข้างบ่อกบ นี่ครับบัดนี้นี่ซุ่มนี่กำลังจีนี่เห็นป่ะเพีย นี่หมองมือผมนี่ครับนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ ปูนถ้าพูดก็มีเลยมองไม่เนี่ยมองที่มือปลายมือผมสี นะครับเนี่ย นะครับอ้อมข้างบ่อกบเดี๋ยวเบิ่งเรื่อยๆก่อน บัดนี้มาเบิ่งในบ่อกบเบิ่งออกบ่พี่น้อง เนี่ย เป็นบ่อกบเก่าครับพี่น้อง พอดีมันหัวครับจารย์บอยก็เลยเอาผ้าแยงมาลงพี่น้องเบิ่งมุมนี่เด้อ เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ดอกบักใหญ่เลยนี่ พูดน่ะ โอ้ยโธ่ อุ้ยจ้ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งข้างนี่ก่อน นี่ อุ้ยเห็ดบวกจังได๋มาออกน้ำ ออกข้างบ่อกบแล้วพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน อุ้ย อุ้ยดอกบักใหญ่เลย เบิ่งพี่น้อง เนี่ย โอ้ยอ่ะ เนี่ย ว้าย บ่ของดีในบ่อกบบาดนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ยฮะ จิ้มเลยล่ะพี่น้อง เก็บเลย เนี่ย อุ้ยอ่ะ เบิ่งติล่ะ กำลังจีออกพี่น้อง อู้ใหญ่ เนี่ย เบิ่งครับ คือมันเป็นดินปวกครับพี่น้องมันเป็นดินปวก แล้วบัดนี้ ต้องใช้มัน ถึงน้ำถึงหยังที่จารย์บอยเปลี่ยนออกเรื่อยๆนะครับ อู้ยเบิ่งฮาก เบิ่งติล่ะโอ้ คักเลย เนี่ย นี่เบิ่งฮาก เบิ่ง โอ้ยมาเปลี่ยนน้ำกบได้การเลย <laughs> เปลี่ยนน้ำกบได้หอยเห็ดปวก อ้วนนี่เลิกแห้ง เนี่ยมันเป็นดินคือดินโพ่นไหมจารย์บอยมาใส่ เนี่ย ผมว่ามันต้องออกอีกแทน นี่ อากาศมันเอาครับฝนตก 3-4 มื้อต่อกัน เนี่ย ว้าย น้ำอีกพี่น้องน้ำอีกน้ำอีก โอ้ยจังได๋จึง มาเปลี่ยนน้ำกบมันสิกำลังสิมาเปลี่ยน มาพ้อเห็ดปวก ได้การเลย เนี่ย เบิ่งเด้อ เบิ่งหากไป เบิ่งแต่ละหัวครับ เนี่ย ปานนั้น นี่เบิ่งเห็นป่ะนี่ อันนี้สงสัยมันหลุดออกครับ เบิ่งติล่ะแต่ละหัวแต่ละอ้ายเอ้ยเบิ่ง แข็งปก โอ้คักเป็นตาหน่ายพี่น้อง มานำมาอีกบัดนี้ ว้ายบัดนี้ ได้การเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งติล่ะ เอาเก็บก่อนพี่น้อง โอ้ยจังได๋จัง โอ้ นี่เห็นว่าพี่น้องมันออกแล้วนี่นะครับนี่กำลังออกกำลังจีน้อยๆเลย นี่ โอ้ย บ่แม่นหัวไม่ขีดเด้ครับ เนี่ยขนาดดอกจีน้อยๆเด้นี่ นี่เบิ่ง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 จีน้อยๆนี่นี่ นี่ โอ้ สงสัยสิออกหลายอยู่ครับนี่ นี่เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยว หามีดจิ้มก่อนบ่ออก โอ้ยอย่า นี่ เอาจังซี่เลยล่ะ นี่ไงไม่ซี่เลย นี่พี่น้อง โอ้นี่เห็นป่ะ โอ้ ยหักออกเอา โอ้ยอย่า เนี่ย โอ้ย ได้การเลยได้การ นี่ครับเห็ดปวกเห็ดปวก โอ้ตัวนี้อยู่เลิกเนี่ย โอ้ย จารย์บอยก็ว่าอยู่ ว่าเห็นอีหยังมันขึ้นผิดสังเกต มันเป็นตุ่มๆตุ่มๆผมก็เลยว่าเอ้ามันเป็นอีหยังเนี่ยไปเนี่ยมาเอ้าเห็ดตัวนี้วะ กำลังออกปีนี้แหละพี่น้องบ่เคยเห็นออกดอก นะครับกำลังออกปีนี้ นี่กำลังจีออกหลายอยู่เด้ เดี๋ยวจารย์บอยสิเอาไว้จักหน่อยครับ แต่กี้มันมีตออยู่นี่นี่จารย์บอยเคยเอาเทื่อนึงแล้วครับนี่บัดนี้เห็ดปวกออกบัดนี้ว้าย นี่โอ้ คักอยู่เด้นี่ นี่กำลังจี นี่มันกำลังเป็นใหญ่อยู่พี่น้องเห็นปะนี่ นี่กำลังเป็นใหญ่เนี่ยนี่อันนี้หัวหนึ่งนี่กำลังขึ้นเดี๋ยวจารย์บอยสิจงไว้ก่อน ให้มันบานใหญ่กว่านี้ก่อน บ่โดนนะครับนี่พี่น้องเขาเดียวนี่เดี๋ยวค่อยมาเอา นะครับเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวไปเอาดอกใหญ่อยู่ในบ่อกบก่อนมาเนี่ย พูดน่ะอันซุ่มหนึ่งกับตูมอยู่พุ่นมองแดดพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนาะมองมุมพอดีเลย เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน ดอกนี้ใหญ่ดอกนี้ใหญ่ โอ้ได้การเลย นี่ เห็นบ่ เออบัดได้แค่อยู่จังซี่เอง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้แล้วครับนี่หัวที่อยู่ในบ่อกบครับ ที่ผมให้เบิ่ง ปาดพี่น้องเบิ่ง เทียบกับนิ้วโป้งมือครับ เงาใหญ่แห้ง เบิ่งครับมีแต่เงาใหญ่ๆนะครับ นี่ ปาดเดี๋ยวจารย์บอยสิวนเบิ่งครับนี่วนเบิ่งทั้งข้าง ทั้งนอกเด้อพี่น้องอันนี้ทั้งในบ่อกบครับแล้วก็ดอกจีจีอยู่อันมุมนั่นนะครับที่เป็นใหญ่อยู่นะ ครับผม หาเห็ดก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้มาเปลี่ยนน้ำกบครับได้การเลยครับ โอ้ พอปนแล้วพี่น้อง ครับผมฝากไว้สักนี้ครับพี่น้อง โอ้ยหมานครับหมาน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 